อ่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะเสาร์อาทิตย์มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใครอยากรู้ตามเรามาดูกันต่อได้เลยนะครับอ่าก็เริ่มต้นกันด้วยตลาดหุ้นของอเมริกาเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ปิดเขียวกันยกแผงเลยนะ โดยที่ตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยก็คือบวกไป สี่ร้อยเก้าสิบแปด จุดนะ ปิดไปที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวก หกสิบสาม จุดนะ ปิดไปที่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบ จุด ส่วน NASDAQ บวกไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดสาม จุด ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จุดนะ ก็หลักๆก็น่ามาจากเรื่องของการคลายความกังวลเรื่องของเฟดนั่นเองนะ เพราะว่าเรื่องของอัตราเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ย ตัวอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานที่เรียกว่า Core พี ซี อี ของสหรัฐเนี่ย เพิ่มขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ คือถือว่าเป็นการเพิ่มน้อยที่สุดในรอบ หก เดือนนั่นเอง และก็บวก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับ ก็ทำให้เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยได้มากกว่าที่นักวิเคราะห์หลายๆคนได้คาดการไว้ ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ย เมื่อวานก็เลยปิดบวกขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็คือเมื่อวันศุกร์ก็เลยปิดบวก มาก็คือที่ราคาน้ำมันนะ เป็นยังไงกันบ้างเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมา ก็คือราคาน้ำมัน WTI ตัวนี้เนี่ย ก็คือปิดบวกมา แปด เซนต์นะ จากตลาดประเมินแนวโน้มเรื่องของดอกเบี้ยและก็ดีมานด์ของจีนนั่นเองนะ ตอนนี้ราคาน้ำมัน WTI เนี่ยก็อยู่ที่ราคาประมาณ หกสิบเก้าจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งตอนนี้แนวต้านของ WTI ก็คืออยู่แถวๆ เจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ นั่นเองนะ หากผ่าน เจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ ได้ก็อาจจะขึ้นไปทดสอบบริเวณฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แถวๆ เจ็ดสิบสองจุดหกเจ็ด นั่นเอง แต่หากยังผ่าน เจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ ไม่ได้ก็อาจจะเล่นอยู่ในกรอบ หกสิบเจ็ด จนถึง เจ็ดสิบ เหรียญโดยประมาณนั่นเองนะครับ ซึ่งหากเบรกทางไหนก็ไปทางนั้น เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่า อันถัดมาก็คือกราฟหุ้นของ Starbucks หลังจากที่ลงมาหลายวันแล้วเหมือน อ่า อันนี้ก็เป็นกราฟหุ้นของ Starbucks นะ หลังจากไหลลงมาอย่างต่อเนื่องจาก หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หนึ่งร้อย กว่าๆดอลลาร์นะ ตอนนี้ลงมาอยู่ตรงแถวแถว แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการไหลลงมาตลอด หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย อยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เริ่มทำโดจินิดเล็กน้อยนะ ก็คือปิดเขียวเล็กน้อยนั่นเอง ตอนนี้ Starbucks เนี่ยใครมีอยู่ก็คือคงเล่นอยู่ในกรอบประมาณ แปดสิบเจ็ด จนถึง แปดสิบแปด ดอลลาร์นะ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่หุ้น Starbucks เนี่ยลงมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง เดือนเนี่ย ก็คืออาจจะเนื่องมาจากพนักงาน Starbucks เนี่ยในสหรัฐเนี่ยกำลังมีการประท้วงภายในประเทศนะ และก็กำลังลามไปหลายลามไปทั่วประเทศนั่นเองก็ต้องติดตามดูนะ ใครที่มีหุ้น Starbucks กันอยู่นะครับ ก็กรอบการเล่นก็คือหากเบรก แปดสิบแปด ได้ก็มีลุ้น แปดสิบเก้า เก้าสิบ โดยประมาณนั่นเองนะ แต่ถ้าหลุด แปดสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยก็ต้องระวังนะครับผม ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็น หุ้นสหรัฐอีกตัวหนึ่งนะ ที่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือร่วงลงหนักสุดในรอบ ในรอบคืนเลยนะ ก็คือลบไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หลังผลการศึกษาชี้ว่ายาลดน้ำหนักเนี่ย คากิซิมาเนี่ยได้ผลน้อยกว่าที่คาด และยังทำให้หุ้นคู่แข่ง อีไลลิลลี่เนี่ยพึ่งพุ่งขึ้นสวนทางแทนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกราฟ Novo Nordisk กันนั่นเอง นี่เลยก็คือกราฟของ Novo Nordisk นะ ก็คือจากปิดตลาดวันพฤหัสอยู่ตรงแถวแถวบริเวณเนี่ย เอ่อ หนึ่งร้อย สามจุดสี่สี่ แต่พอเปิดตลาดมาวันศุกร์เนี่ย ก็คือเปิดมาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง ดอลลาร์ แต่มาทำปิดอยู่แถวๆบริเวณ แปดสิบห้า ดอลลาร์นะ อ่า ตอนนี้กราฟ Novo Nordisk ก็คือต้องระวังตรงบริเวณ แปดสิบสามจุดสามสี่ หากไม่หลุดก็มีลุ้น rebound ได้ แต่หากหลุดบริเวณ แปดสิบสามจุดสามสี่ ใครมีอยู่ก็ควรคำนึงถึงเรื่องของการ stop loss นะครับ ตอนนี้บริษัท Novo Nordisk ก็ลงมาอย่างหนักเลยเนอะ ก็ติดตามกันดูต่อไปแล้วใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมนะ จุด stop loss Novo Nordisk ก็คือ แปดสิบสามจุดสามสี่ นั่นเองนะ หากไม่หลุดอาจจะมี rebound สั้นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าถัดมาก็เป็นเหรียญ BTCUSDT บ้างนะ เหรียญ BTCUSDT ที่คุยกันไปเมื่อวานก็คืออย่างที่บอกหากหลุด เก้าหมื่นหกพัน เนี่ย ใครที่จะเสี่ยง long สั้นๆ ก็ต้องระวังตรง เก้าหมื่นหกพัน ซึ่ง ตอนนี้ก็อยู่แถวๆบริเวณ เก้าหมื่นสี่พัน นะ จุด stop loss อีกจุดที่สำหรับคนที่ถือมายาวๆก็คือแถวๆ เก้าหมื่นสองพันสองร้อย นะ หาก Bitcoin เนี่ยยืน เก้าหมื่นสองพันสองร้อย ไม่ได้อาจจะไหลลงไปตอบแถวๆ แปดหมื่นสี่พัน นะ แต่หากยืน เก้าหมื่นสองพันสองร้อย ได้ก็ยังมีลุ้น rebound ได้เช่นเดียวกัน ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่า ส่วนเซ็ตบ้านเราเดี๋ยวก็มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้กรอบเซ็ตบ้านเราก็คงเล่นอยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นเองนะ หากหลุด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ก็มีลุ้นไหลลงต่อไปแถวๆบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะ แต่หากไม่หลุด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ก็ยังมีลุ้น rebound ไปแถวแถวพัน พันสามร้อยเก้าสิบ พันสี่ร้อย นั่นเองนะ ก็คือหากทะลุ พันสี่ร้อย ไปได้ก็ยังมีลุ้นไปต่อ แต่หากหลุด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ก็มีลุ้นไหลลงต่อได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้เรา InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ